ตโนเยวังตวังอิจโยโหัยิจายันสุจายมังตะเลอปาราจิตาปานังเกิเสปันดาวิปุกเลอภิเศเกสามปปุรทานังขังกรรมตัวปะมวนตันติสุนังขันตังสุมังกะลัง ं सुनो मोह सु ब्रह्मचारी सुिनां काङ्गीनां पदािनां मनो गा